เริ่มกลิ่นแปลกๆแล้วค่ะ พยานปากสำคัญคดีคิมแซรน ถูกจ่อปลิดชีพคาสนามบิน หวั่นโดนสั่งมา หลังจากที่ห่างหายกันไปนานค่ะ วันนี้ค่ะวันที่ 7 พฤษภาคม ทางช่อง YouTube นะคะของ Garo Sero และทนายพูจีซอก ตัวแทนทนายกฎหมายของครอบครัวคิมแซรน ได้จัดแถลงข่าวรอบ 3 ขึ้นอย่างเร่งด่วนค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็หวังว่าจะให้ผ่านการเลือกตั้งของเกาหลีไปก่อน แต่ว่ามันดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นค่ะ เมื่อพยานปากเอกของคิมแซรน ผู้ที่ถือคลิปของคิมแซรนที่กล่าวว่าถูกคิมซูฮยอนจุดๆๆตอนม.2 และได้ขอความช่วยเหลือ พยานคนนั้นค่ะตอนนี้ถูกทำร้ายด้วยของมีคมที่คอถึง 9 แผลคาสนามบินรัฐนิวเจอร์ซีย์ที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งเรื่องนี้ค่ะไม่ใช่ข่าวของการกินเด็กอีกต่อไป ไม่ใช่แค่ดราม่ารักๆใคร่ๆแต่ว่ามันคืออาชญากรรมข้ามชาติเลยค่ะ โดยตามข้อมูลจากทีมทนาย ประมาณว่าคนร้ายนะคุณผู้ชมมีการสะกดรอยตามพยานมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งก่อนที่จะถูกทำร้าย พยานคนนี้เคยได้รับการติดต่อจากบุคคลลึกลับค่ะ เสนอเงิน 1,000 ล้านวอนแลกกับคลิปเสียงนั้น แต่เมื่อพยานคนนี้ปฏิเสธและยืนหยัดจะร่วมมือกับครอบครัวของคิมแซรน ถัดมาค่ะคุณผู้ชมในคืนวันที่ 30 เมษายน เขาก็ถูกลอบทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมกลางสนามบิน ซึ่งพยานรายนี้เนี่ยถูกคนร้าย 2 คนเข้ามารุมทำร้ายด้วยของมีคมถึง 9 ครั้ง โดยมีบาดแผลบริเวณลำคอ หน้าท้องและแขน ซึ่งแพทย์ระบุว่ามีความเสี่ยงที่พยานคนนี้จะพิการถาวร เพราะว่าโดนแต่จุดสำคัญค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ทาง FBI เนี่ยได้มีการจับตัวผู้ต้องสงสัยได้ 2 คน เป็นชาวจีนและเป็นชาวเกาหลีค่ะคุณผู้ชม ที่บินมาจากประเทศเกาหลีก่อนที่จะเกิดเหตุที่สหรัฐ ผู้ต้องหาเดินทางเข้ามาประเทศสหรัฐ ผ่านสนามบิน JKF นิวยอร์กในคืนวันศุกร์ที่ 25 เมษายน สะกดรอยตามพยานมาติดๆ และก็ก่อเหตุนะคะในวันที่ 30 เมษายน ซึ่งถือว่าเป็นอาชญากรรมที่มีการวางแผนมาล่วงหน้า และเนื่องจากความรุนแรงของคดีไม่ได้อยู่ในขอบเขตของตำรวจรัฐนิวเจอร์ซีย์แล้วทำให้ FBI ต้องเข้ามาดูแลสอบสวนโดยตรง หลังจากที่ตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์ของคนร้าย ก็พบว่ามีการเมมเบอร์ของนักข่าวอีจินโฮไว้ด้วยคุณผู้ชม ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่านักข่าวอีจินโฮคือนักข่าวของฝั่งคิมซูฮยอน จุดนี้ทำให้ FBI ตัดสินใจรับช่วงต่อการสอบสวนจากตำรวจรัฐนิวเจอร์ซีย์ทันที เพราะว่าคดีเริ่มเข้าข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ เหตุการณ์คุกคามเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ได้หยุดแค่พยานเท่านั้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะทางครอบครัวของคิมแซรนเพิ่งจะได้รับหมายเรียกค่าเสียหายกว่า 120,000 ล้านวอน พร้อมกับข้อหาหมิ่นประมาทและการแพร่ข่าวเท็จ ซึ่งหลังจากนั้นค่ะทางครอบครัวของคิมแซรนโดยเฉพาะน้าสาวของคิมแซรนพบว่ามีรถยนต์ต้องสงสัยมาจอดที่หน้าบ้านวนเวียนต่อเนื่องกว่า 40 วันแล้ว จนตอนนี้ครอบครัวต้องร้องขอการคุ้มครองจากตำรวจ ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ต้องแถลงข่าวด่วน เพื่อไม่ให้ใครต้องถูกปิดปากอีกต่อไปค่ะ ซึ่งด้วยเหตุผลนี้เองค่ะทางครอบครัวจึงขอให้มีการเปิดเผยคลิปเสียงบางส่วนในวันนี้ เพื่อความปลอดภัยและปกป้องไม่ให้เหตุการณ์บานปลาย หนึ่งในหลักฐานสำคัญที่มีการเปิดเผยในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคือคลิปเสียงของคิมแซรนที่เปิดเผยถึงความสัมพันธ์ของเธอกับคิมซูฮยอนและเรื่องโรคจิตของฝ่ายชายคลิปเสียงยาวกว่า 1 ชั่วโมงครึ่งคิมแซรนเป็นฝ่ายยินยอมให้บันทึกเสียงโดยตรงไม่ใช่การแอบบันทึกแบบลับๆซึ่งถ้าคุณผู้ชมจะฟังไปฟังกันต่อในคลิปถัดไปแต่ว่าคำถามในเรื่องนี้ที่เราต้องไม่ปล่อยผ่านก็คือนี่เป็นอุบัติเหตุจริงไหมหรือเป็นอาชญากรรมที่มีองค์กรอยู่เบื้องหลังกันแน่เพราะว่าตอนนี้เรื่องราวมันยิ่งกว่าในซีรีส์อีกค่ะมีทั้งการเสนอเงินปิดปากมีการหวังปลิดชีพพยานรถต้องสงสัยเฝ้าหน้าบ้านและก็ชื่อของผู้มีอิทธิพลในวงการบันเทิงโผล่เข้ามาในอุปกรณ์โทรศัพท์ของคนร้ายดูแล้วก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะแต่เชื่อได้เลยว่าผู้ชายคนนี้คงจะน่ากลัวอย่างที่คิมแซรนได้พูดเอาไว้จริงๆ